นุ่นวรนุช คัมเบ็คช่องเจ็ด เผยเรตติ้งเข็มซ่อนปลาย แค่ตอนแรกฟาดเรียบ ออกอากาศให้ได้รับชมกันในตอนแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย โดยละครเรื่องนี้นำแสดงโดยนักแสดงแถวหน้าอย่างนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ทิสาวริธิสา ลิมธรรมมหิศร บูมกิตก้องขำกฤษ ยูโรยศวรรณ ก้าวจิรายุละอองมณี รวมด้วยพลภูพัฒน์ อัฐปัญญาพล กุกกิ๊กกชกร เจี๊ยบโสภิตนภาชุมพานี บิ๊กสรุตวิจิตรานนท์ มิลลี่อภิสรา วงทัศนีโย เจี๊ยบชมพูนุชปิยะธรรมชัย และนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง และต้องบอกเลยว่าเปิดตัวในตอนแรกนั้นก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก แฟนละครช่องเจ็ดต่างพูดถึงความสนุกของเรื่องนี้ และการแสดงระดับเทพของนักแสดงในเรื่องส่งผลให้ตอนแรกคว้าเรตติ้งไปสูงถึง สามจุดหนึ่ง เลยทีเดียวค่ะ